สวัสดีครับเออร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Starseed Asnia Trigger ดีครับ แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นน้องจอมโจร Aile นะครับเป็นตัวละครที่ meta ยาวๆนะครับนี่ก็มีกิจกรรมเนาะนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราเปิดกาชากันนะครับผม มาแล้วนะครับ สำหรับตู้กาชานะครับผมมีเพชรอยู่ ประมาณ 59,000 นะครับก็ ถ้าปัดไปก็เป็น 60,000 แหละนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเปิดน้องกันนะครับว่า เราจะได้สักกี่ตัวเนาะถ้าทำเป็น LR อย่างต่ำก็เราใช้ 8 ตัวละครนะครับที่จะขึ้นเป็น LR นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครที่แนะนำให้เปิดมากๆนะครับสำหรับตัวละครน้องจอมโจร Aile นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมันการันตีเนาะ SSR นะครับทุก 30 ครั้งนะครับแล้วก็ได้น้องแน่ๆเนี่ย60 ครั้งเนาะ มา เรามาเริ่มกันที่ โลแรกนะครับ ขาวมาเลยนะ <laughs> โอ้โหเปิดประเดิมมาไม่ค่อยสวยนะทุกคน
何かありまし
สคริปต์ไปเลยเนาะ มานะครับต่อกันนะครับก็ อันนี้ต้องใช้อีก200เนาะเพราะว่ามีแค่9ใบนะครับ ขาวจั๊วเลยเหรอ
何か
รอบนี้การันตีแล้วนะครับได้ SSR เนาะแต่ว่าจะหลุดเหล็กหรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่หลุดนะ มาใครเอ่ย <laughs> นะครับ ช่วยกันลุ้นนะครับทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะและ โอ้โหสีแดงนะครับใครเนี่ยสีแดงลิมิเตอร์นะครับยูนะหรือว่าน้องไอโนะนะครับ ที่ผมจำได้นะสังกัดนี้นะครับ และเป็นใคร
この発明品の最高出力を見せてあげる。
ไอโนะนั่นเองนะครับก็ ไม่ได้แย่นะครับเป็นตัวไว้ตีพวกบอสอะไรได้นะครับ
リメリットのIPS 科学大学。
อ่ะนะครับ อีก22เนาะ22 ครั้งเราจะได้ในเรื่องของตัวละครน้องจอมโจร เฮ้ยขาวจั๊ว ไม่มีแตกในด้วยนะ <laughs> ประเด็นนะครับ โอเคนะครับไปกันต่อเนาะ 2,000 เพชรนะครับ ผมกล่าวไว้ว่าตู้นี้เนี่ยน่าจะโดนสัก 4-5 หมื่นเลยนะครับเห็นหลายๆคนเปิดแล้ว ค่อนข้างโดนกันเยอะอยู่นะ
おげ
มานะครับรอบนี้การันตีเนาะ บึ้ม วันนี้ก็ว่าจะแบบ2ตัวอะไรเนี่ยนะครับสคริปต์เลยเนาะโอเค สีฟ้านะครับแล้วก็ สังกัดนี้นะ ได้มานะครับตัวแรกนะครับ ก็ โดนการันตีนะครับพูดง่ายๆเลยคือโดนการันตีเนาะเพราะว่ามันการันตี60เนาะถ้าเกิดจะได้น้องชัวร์ๆนะครับ โอเคนะครับรอบนี้ก็ลุงนะครับ หลุดเลยหรือเปล่าอย่าหลุดนะ ลุ้นกันนะครับผม อยู่ในท้ายเหรอ
ご命令。
มาละ สีอะไร สีฟ้านะครับ สังกัด ดูสังกัดก่อน โอ้โห สังกัด limit เหรอ ตรงนี้แพทริเซียหรือเปล่า หรือว่าจะไปตัวอื่น
私がサポートいたします。
เอา นะครับ เป็นน้องคนนี้นะที่เป็นสายซับนะครับ สีฟ้า อ่ะ ไปต่อนะครับ 2,000 เพชร โอเคนะครับ มาติดเลยนะครับ แต่ว่าจะตรงเลทหรือเปล่านะ ตรงหรือเปล่า ลุ้นแค่เป็นสีฟ้าก่อนนะครับ อย่างแรกเลย
何か。
แล้วก็ตู้นี้นะครับ มีโอกาสที่มันจะออกตัวเก่าเนาะ
ご命令。
อย่างพวกเฟย่า พวก น้อง เซีย โอเคนะครับ อันนี้ตรงเนาะ skip ไปเลย skip ไปเลยไหม ดูแอนิเมชันก่อนเนาะ นี่ครับ น้องจอมโจร Aile นะครับ
届けてくださいね。ショーのクライマックスを。人読み。
โอเคนะครับ ไปกันต่อนะ นี่ตัวที่2เนาะ 8 ตัวนะครับ ถึงจะทำเป็น LR ได้นะครับ โอ้โห ขาวเลยเหรอ <laughs> ขาวจ้วนเลย แตกในไหม ไม่แตกนะครับ
次のターゲットをして。
โอ้โห ตึงๆนะครับ มา นะครับ ได้ก่อนไหม ไม่มานะ แตกในหรือเปล่า รอบหน้าก็จะเป็น SSR แล้วนะครับ เพราะว่า30 ครั้งเนาะ ก็ SSR ตัวหนึ่งนะครับ ฟืบ จะไม่ออกแบบ2ตัวให้เลยเหรอ
あら。
ยังไงนะครับ ยังไง
何か。
อยู่ท้ายเลยเหรอ
ご命令。
สีฟ้า โอเค สังกัดละ สังกัด โอ้โห ออโต้ลูน่า เอ้ย ไม่ใช่ออโต้ลูน่า อันนี้น่าจะเป็น ไอทัชไม่ก็สโน
私の盾で全部防ぐよ。
ที่จำได้ สโนพิวนี่ครับ มา ถือว่าเป็นแท้งที่เก่งนะครับ ตัวนี้นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ โอเค นะครับ ก็ ไปกันต่อ อ๋อ เดี๋ยวเราเก็บลูกบาศก์ตรงนี้กันเนาะ ครบ100ละ เดี๋ยวเราไปสุ่มข้างในอีกนะ โอเค หุย ลุงมาเลยเหรอ ยังไง
お元
ตรงไหม อย่าหลุดนะ
ご命令。
แล้ว สังกัด ตรงไม่ตรง ตรงครับ โอเค น้องมาละ น่าจะตัวที่3แล้วใช่ไหมทุกคน ตัวที่3ไหม <laughs> ไป ต่อนะครับ วันนี้เพชรเราอาจจะเกลี้ยงก็เป็นได้นะครับผม
スピン。
ขาวเลยนะครับอย่างนี้ ไปกันต่อครับ ฮึบ ขาวจั๊ว ขาวจั๊ว มา รอบนี้ต้องมาแล้วเปล่า ต้องมาแล้ว นะครับ เฮ้ย เป็นตัวอะไรนะครับเรามาลุ้นกันนะครับ แล้วสี ฟ้านะครับสังกัด โอเคนะครับถูกต้องแน่นอนก็ต้องเป็นน้อง จอมโจร Aile นะครับ4ตัวแล้วใช่ไหม <laughs> กลัวแบบนับผิดนะครับ เฮ้ย เอาเรื่อง2ตัวละคร น้องเลยบ่า2ตัว <laughs> ถ้าน้องมา2ตัวเลยก็คือถือว่าดีเลยครับดีมาก แต่เราจะกลัวหลุดสิ ดูทรงเหมือนจะหลุดว่ะ <laughs> ผมว่าแล้ว แล้วเป็นใครอ่ะ ใครอ่ะค่ายเนี้ย Aile เหรอ Aile หรือว่า อีกตัวหนึ่ง คุ้น
ダイナミックカーボンに秘められた無限の可能性をお見せします。
Aile เหรอ เนี่ยครับ Aile นะ วันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่ามีตัวอื่นมันแย่งหน้าที่ไปหมดไงนะครับ เฮ้ยแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวที่2สีฟ้าละ โอเคนะครับ น้อง <laughs> นะครับ จอมโจร Aile นี่ครับ มาแล้ว5ตัวหรือยัง5 6ตัวยัง น่าจะ5ตัวแล้วมั้ง โอเคนะครับลุงมาอีกแล้วนะครับ แล้ว เป็นใครครับ
ご指示。
เป็นใครเอ่ย
次。
โอเคนะครับสีฟ้าสังกัด ตรงโอเคมาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเราเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย <laughs> เราเหลืออีกกันอีกกี่ตัวนะจะครบ8ตัวนะครับ เราไปดูกันหน่อยไหมนะครับจะได้แบบไม่พลาดเนาะ <laughs> แพ็คเด้งนะครับเตรียมให้เราซื้อเลย อยู่ไหนนะ
全艦隊砲撃開始。
นี่ครับผมมี4 5ตัวนะครับ5ตัวละครเนาะ ก็เราเหลืออีก8ตัวนะครับสำหรับน้องจอมโจร Aile นะ มานะครับ ไปกันต่อนะครับอีก3ตัวละครนะครับ เพชรเราก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ <laughs> อีก3ตัวละครนะ มา โอเคนะ ขาวโพลนเลยนะครับ3ตัวละคร รู้ไหม ขาวเลย เฮ้ยแตกลุงอ่ะแตกลุง แตกลุงแล้วก็สีเขียว ใครสติงอย่าบอกนะเฟจ้า ไม่เฟจ้าก็น่าจะน้องไอ้นั่นปะ ชาลีหรือเปล่า <laughs> เฟจ้าจริงๆด้วยนะครับ ก็เอาตัวละครแบบที่มันออกตู้ไปแล้วเนาะมันจะลงมาเป็นแบบตู้อื่นหมดเลยนะครับตู้ถาวรอะไรเงี้ยนะครับ ฮึบโอ้โหมาติดว่ะ มาแล้ว ผมว่าเราเนี่ยต้องมาแล้วอะ
次の
ลางสังหรณ์บอกว่าน้องต้องมาแล้ว และ ยัง ไม่ฮะ โอเคสีฟ้านะครับสังกัด โอเคนะครับตรงเรียบร้อยนะก็เหลืออีก2ตัวละครเนาะ เราเหลืออีก2ตัวละครนะ ปึ๊บโอ้ย มาติดๆกันเลยนะครับ แต่จะตรงไหม จะตรงไหมครับ
ごめん。
แล้วเป็นใครครับ ปึ๊บสีโอ้โหสีเขียวเหรอ <laughs> สีเขียวใครอะ ลิมิตเหรอ ลิมิต ใครอะผมไม่ค่อยคุ้นนะ สีเขียวแล้วก็โหน้องแท้งบ้านตัวเนี้ย ตายแล้วเราไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> ไม่ได้ใช้น้องด้วยนะ เฮ้ยโอ้ติดเลยครับ สีลุ้งอะนะ ตรงอันเดียวนะ <laughs> นะครับ ใช่เปล่า ต้องมาแล้วล่ะ4ครั้งอะนะ โอเคครับสีฟ้าแล้วก็สังกัดถูกต้องนะครับ เหลืออีก1ตัวละครนะครับเท่านั้นนะครับเราก็จะ สามารถขึ้นน้องเป็น LR ได้แล้วนะแต่ว่าก็ต้องไปรอวัตถุดิบด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามากดในเรื่องของตรงนี้ก่อนเนาะ ซึ่งมันจะมีตัวเลือกได้ด้วยนะแต่ว่า มันจะไม่ได้ในส่วนของนี้เนาะตัวละครที่อยู่ในตู้ปัจจุบัน ก็คือน้อง Aile เนี่ยไม่อยู่หรอกในเนี้ยนะครับต้องรอออกก่อนนะมันถึงจะลงมาในตัวนี้เนาะ นะครับเห็นไหมว่า น้องเฟียกับน้องเฟจ้าลงมาในตัวนี้นะเพราะว่ามันออกไปแล้วไง นะครับใครไม่รีบเปิดก็รอก็ได้นะแต่ว่าผมก็แนะนำให้เปิดอยู่ดีอ่ะมันเป็น น้องเขาเป็นตัวเมตายาวๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เล่นสบายขึ้นนะเวลามีน้องนะครับ มานะครับเราเหลือหนึ่งตัวละครเราไปลุยกันต่อนะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดในนี้ด้วยนะครับผมจะไปเปิด plugin ด้วยนะ มีตั๋วฟรีอยู่นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย plugin สำคัญนะ ไป เฮ้ยแต่ตัวสุดท้ายโอ้โหขาวเลย <laughs> ขาวสองรอบนะ
オーラ
ได้วัตถุดิบทั้งนั้นเฮ้ยรอบนี้วัตถุดิบเยอะเลยนะครับ SR โอ้ยอันนี้ต้องแตกลุงแล้วเปล่าเพราะว่ามัน30นี่ใช่ไหม นะครับ ตรงไหมตรงไหมตรงไม่ตรง ตรงไม่ตรงครับ นี่ตั้งแต่เราเปิดมาเราได้ที่แบบเป็นฉากสีทองครั้งเดียวเนาะที่ได้2ตัวละครเนาะ แล้ว เฮ้ย เฮ้ยมืด น้องมีอา What the fuck แตกลุง <laughs> แต่งมืด น้องเมียหรือว่าน้องมีอานะครับ
怯えなさい。
เอาเรื่อง <laughs> หลุดเป็นมืดอ่ะแต่ก็ถือว่า ก็ดีนะครับเพราะว่าแสงมืดมันออกยากแล้วเนาะ ถือว่าดวงยังพอได้นะครับยังดีอยู่เนี่ย <laughs> มาโอ้โหขาวเลยนะ เหลือตัวสุดท้ายมันก็จะแบบยากหน่อยนะทุกคน นะครับเหลือ17ครั้งนะครับก็จะการันตีน้องละผมว่าน่าจะโดนการันตีดูทรงแล้วนะครับเห็นไหม <laughs> ขาวจั๊วเลยนะทุกคน โอ้โห ขาวจั๊ว เห็นแล้วท้อใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดอีกเท่าไหร่นะ7ใบปะแต่ว่าเดี๋ยวเปิดไปเลยนะครับ10หมุนนะครับ10ใบนะครับเปิดไปเลยไหนๆก็เปิดไปละ นี่ยังไงแล้วการันตี60บึ๊บ แน่นอน ว่าต้องเป็นน้อง skip ไปเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับเปิดกาชานะครับน้อง จอมโจร Aile นะครับผมตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมีไปเปิดตู้ ปลั๊กอินกันต่อนะ รับของตรงนี้ก่อนนะครับ ไปหมุนสักหน่อยนะ ครบรอบพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวมันมารอบใหม่แล้ว <laughs> ของครบทั้งหมดแล้วไหมนะครับขึ้นมาใหม่ ถือว่าเราโดนมันไปเท่าไหร่อ่ะ ดูกิจกรรมหน่อยเนาะว่ามีกิจกรรมไม่มีกิจกรรมนี่หรอเวลาเราเปิดแล้วเราจะได้ตั๋วทอง แบบน้องเฟจ้าอะไรเงี้ยนะครับที่เราเปิดตั๋วทองอะไรเงี้ยพวกตู้ที่มันเป็น pick up แล้วเราจะได้เนาะไม่มีนะรอบนี้เป็น กิจกรรมเลื่อนขั้นแทนนะครับได้เป็นตั๋วทองเนาะแล้วก็ ถ้าทำเป็นอะไรอะ MR นะครับได้ plugin แล้วก็ LR ได้ skin ใครทำ LR ก็ได้ skin แบบสวยๆไปใส่นะ ก็ครบเนาะนะครับสำหรับน้อง จอมโจร Aile นะครับ ส่วน ในเรื่องของ skill plugin นะครับต้องมีนะ plugin เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการแปะเจ้าตัวของ จดหมายไออะไร calling card นะครับ ที่เวลา มันจะแปะตอนตัวละครศัตรูตายมั้งแล้วก็ที่มันจะไปแปะต่อๆนะครับ เนี่ย skill นี้มันในนี่นะลิงก์กับ passive นะลองไปอ่านดูนะเพื่อนจะได้เข้าใจกันขึ้น นะครับ ก็น่าจะมีคลิปรีวิวตัวละครด้วยเนาะไหนๆเราก็เปิดน้องเป็น LR แล้วแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้วัตถุดิบในการขึ้น LR ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เราไม่ได้เป็นสายเติมเยอะด้วยนะครับเราเติมไป29 บาท นะครับเปิด plugin กันหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยหมุนว่ะเซิร์ฟ แสดงว่าคนเข้ามาเปิดกันเยอะนะครับตอนนี้ ก็เลือกเนาะผมเลือกน้องไว้แล้วนะครับในของวิดิสนะครับ ตัวแรกเลยนี่อย่าลืมมาเลือกกันนะก่อนเปิดนะครับไม่ใช่ไม่ได้เลือกนะแล้วไปเปิด เดี๋ยวจะหาน้องไม่เจอ44ใบนะครับ ไป10ใบแรก ผมจำไม่ค่อยได้นะเรื่องแอนิเมชันตอนการ์ดออกน่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือเปล่าหรือว่าเป็น สวนสนุก น้องเมลิซ่าน้องเมื่อกี้ แพทริเซียนะครับน้องชาเล่เมลิซ่ามาอีกแล้ว <laughs> ถ้าชอบ figure นะครับ บึ้มมากนะบอกเลยเมลิซ่า บึ้มจริง เอาละครับผู้การ <laughs> เฟจ้านะครับ เฟจ้าเขาเสียอย่างเดียวเนาะมันทำให้เพื่อนเราเพื่อนในทีมมันตีติดไม่ขี้เนาะถ้ามันไม่มีตรงเอฟเฟกต์นี้นะ ผมว่าดีอยู่นี่โกงกว่านี้ ยังไม่มาเลยเหรอ plugin น้องยังไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เมลิซ่า เมลิซ่าดีนะทุกคนใครที่ไม่มีแทงเล่นอ่ะแต่น่าจะมีกันหลายคนละแต่น่าจะมีทุกคนแหละไอตัสเนาะ แต่ใครมีเมลิซ่าแนะนำให้ปั้นนะเก่งนะครับเราอาจจะได้ใช้ในเรื่องของการจัดทีม2ทีม3เนาะ Snowfield <laughs> นี่ไงเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยครับโอ้ย บึ้มเกิน <laughs> ดูเลย art ของ plugin มันแบบ บึ้มจัดนะ บึ้มบึ้มนะครับ ฟืบไม่มาเลยครับน้อง อีก10 ใบนะครับ ปึ๊บมาไหมมา2นะครับ หมดแล้ว หมดตูดนะครับ ก็ น้องจอมโจร Aile นะครับก็ แนะนำให้เพื่อนไปเปิดแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่ ติด top tier นะครับบอกเลยติด top tier ใช้กันยาวๆนะครับก็ใครมีเพจก็แนะนำให้เปิดนะสำหรับใครจะไปรอพวกแฝงมืดหรือว่า ธนูแสงอะไรเนี่ยที่บอกข่าวจะเข้าเนี่ยผมว่า น่าจะยังไม่เข้านะถ้าเกิดตามไทม์ไลน์ของ โคเรียเนี่ยตัวต่อไปเขาจะเป็นน้องแอนนี่นะครับที่เป็นแท้งสีแดงนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ผิดพลาดนะตัวต่อไปน่าจะเป็นแอนนี่นะครับสำหรับธนูแสง ไม่แน่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะปีใหม่แล้ว อาจจะมีการเอามาก็ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอข่าวสารด้วยและกันนะครับผม ก็ใครที่กำลังที่จะเปิดตรงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้กันไวๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับผม
สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ โดเนท ลิงก์ใต้ description ได้นะครับ หรือว่าจะสมัคร Membership นะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนนะครับ มีป้ายนะครับ หลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ